จังหวัดสตูลร่วมกับกองทัพภาคที่ 4 ส่งมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอควนกาหลง เมื่อวานนี้ที่บ้านเลขที่ 411 หมู่ 4 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล พลเอกไพศาลหนูสัง ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ตามโครงการ พสบ.จังหวัดชายแดนใต้ กองทัพภาคที่ 4 สร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ โดยมีนายศักระกบินการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมอย่างอบอุ่น โครงการนี้เป็นนโยบายต่อเนื่องของกองทัพภาคที่ 4 เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง 6 จังหวัด สำหรับจังหวัดสตูลได้คัดเลือกบ้านของนายอุทัยเส้งซ้ายเป็นผู้รับมอบ หลังจากได้รับการซ่อมแซมจนแล้วเสร็จพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้อย่างมั่นคง
นอกจากนี้นะคะยังมีการมอบสิ่งของจำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนรวมถึงอาหารแห้งเพื่อที่จะช่วยเสริมคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวผู้ยากไร้สะท้อนถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันสร้างรอยยิ้มและสร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในชุมชนค่ะ